สวัสดีครับ พบกับเอ็มสายบุญนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับใครกดติดตามขอให้เฮงเฮงรวยๆครับ วันนี้พบกับวัตถุมงคลของหลวงปู่จือนะครับ วัดเขาตาเงาะอุดมพรจังหวัดชัยภูมิกับเหรียญอายุยืนครับปี 2558 นะครับโอ้โหวันนี้ตัวอย่างก็มีอยู่2เหรียญรุ่นนี้จำนวนการจัดสร้างไม่เยอะด้วย ไม่ถึงหมื่นเหรียญนะเนี่ยโอ้โห องค์ที่โชว์ก็จะเป็นเนื้อ ทองแดงนะครับ เนื้อทองแดงแล้วก็เนื้อทองทิพย์นะทองทิพย์สูตรใหม่โอ้โหมาดู องค์แรกเป็นเนื้อทองทิพย์นะครับ นี่เนื้อทองทิพย์ ตอกเลขโค้ดตัวอุนะครับ ตอกเลขโค้ดโอ้โหดู เส้นสายเนื้อทองทิพย์นะครับ เป็นจีวรห่มคลุมนะครับ โอ้โหในตาเหรียญด้านหลังเป็นนี่ด้านหลังก็ เป็นยันประจำตัวของหลวงปู่จือเลยด้านหลังก็มีตอกโค้ดภาษาจีนอีกหนึ่งจุดนะครับเขียนว่าอายุยืนนะครับหลวงปู่จือนะครับ นี่ด้านหลังเหรียญนะ โอ้โหเดี๋ยวเราไปดูอีกเนื้อหนึ่งในนี้เป็นเนื้อทองแดงโอ้โหทองแดงมันปู โอ้โห ทองแดงมันปูก็สวยทองแดงมันปูต่อโค้ดตัวนะนะครับนี่ต่อโค้ดคนละตัว เขาบอกมีโอ้โหนี่ไงที่เขาบอกมีวงเดือนเห็นไหมครับ โอ้โหวงเดือนชัดเจนเลยโอ้โหนี่ไง นี่ไงโอ้โหวงเดือนเป็นอย่างนี้เนาะ โอ้โหนี่ดูครับวงเดือนเห็นไหมเห็นชัดเลยไหมครับเห็นวงเดือนที่เหรียญเลยเนาะ โอ้โหองค์นี้สุดยอดจริงๆครับ ต่อโค้ด9ที่ห่วงตรงนี้มีไหม9ที่ห่วงดูก่อนนะ อ๋อต่อโค้ด9ที่ห่วงเหมือนกันนะครับนี่ต่อโค้ด9ที่ห่วงเหมือนกัน เดี๋ยวดูเหรียญเสร็จแล้วจะไปดูจำนวนการจัดสร้างเนาะเนื้อธรรมดามีวงเวียนมีวงเวียน เห็นไหมอ๋อมีทุกเหรียญเนาะเนี่ยมีทุกเหรียญนะครับแต่พอถ้าเป็นเนื้อผิวสีดำก็จะเห็นชัดเห็นไหม เป็นร่องชัดเลยนะครับด้านหลังก็ นี่โค้ดภาษาจีนเหมือนกันนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูจำนวนการจัด สร้างกันก่อนโอ้โหเห็นอย่างนี้ชัดเลยเนาะ เขาบอกแล้วทำไมให้ดูเหรียญดูได้หลายมิติก็จะเห็นหลายมุมนะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูจำนวนการจัดสร้างก่อนสำหรับเหรียญรุ่นนี้จำนวนการจัดสร้างน้อยนะครับไม่เยอะนะนี่ จำนวนการจัดสร้างนะครับดูครับเนื้อเงินเนี่ยเนื้อทองคำเนี่ย72องค์โอ้โหเนื้อเงินลงยาแดงหน้ากากทองคำ199เนื้อเงินหลังแบบเนื้อเงินไม่ตัดปีกเนาะเนื้อเงินนะครับ499เหรียญเนื้อนวะ499เหรียญเนื้อฉนวน499เหรียญเนื้ออาบาก้า499เหรียญ เนื้อทองฝาบาท1,999เหรียญเมื่อกี้องค์เมื่อกี้เลยครับเนื้อทองทิพย์สูตรใหม่2,999เหรียญเนาะแล้วก็เนื้อทองแดงนี่ทองแดงลมมันปูนี่ก็เท่าไหร่นะครับ2,999เหรียญเนาะก็จะมีเหรียญพิเศษรายการพิเศษคือเนื้อทองทิพย์สูตรใหม่โค้ดพิเศษมะอะอุนะครับ499เหรียญส่วนชุดกรรมการรุ่นนี้เป็นพิเศษเลยนะครับชุดกรรมการเนี่ยจะเป็นนี่เลยมีชุดกรรมการไม่ตัดปีกโค้ดกรรมการเนาะแล้วก็ ไม่จัดปีกหลังยันแล้วก็หลังแบบนะครับ เป็นไม่จัดปีกหลังยันกับหลังแบบ ถ้าเป็นรุ่นนี้จำนวนการจัดสร้างอยู่ที่299ชุดเท่านั้นนะถ้ารุ่นนี้ถ้าไม่จัดปีกหรือหลังแบบก็จะเป็นชุดกรรมการเลยนะครับชุดกรรมการก็ประกอบด้วยเนื้อนวะเนื้อฉนวนอัปปาก้าทองฝาบาททองฝุ่นใหม่แล้วก็ ทองแดงลมมันปูโอ้โห เมื่อกี้สูตรสวยคลาสสิกจริงนะโดยเฉพาะ เนื้อนี้เนาะนี่ดูดิ โอ้พอเห็นนี่เราเห็นว่าความละเอียดของเนื้อนะครับ ใครสนใจเช่าบูชาก็ยังหามาเช่าหาบูชาได้นะแต่รู้สึกว่าสร้างน้อยไม่ค่อยได้พบเห็นด้วยสำหรับรุ่นนี้นะครับ วันนี้ก็ขอให้ทุกท่านนะครับและครอบครัวนะครับประสบแต่ความสุขความเจริญนะครับ มีโชคมีลาภนะครับใครสนใจบูชาวัตถุมงคลก็ติดต่อที่เฟซเอ็มสายบุญได้เลยสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ